สวัสดีครับ พบกับช่องพริกไทยดำ Channel ครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเถียงนาครับ เถียงนาของชาวนาครับ ว่าสิมีอีหยังแหน่ครับ อยู่ในเถียงนาครับ ครับ เริ่มจากนี้เลยครับ รถไถครับ รถไถ รถไถนา ไว้ถ้าไถนากับสูบน้ำครับ สองคัน แล้วก็เครื่องพ่นยา พ่นปุ๋ย เครื่องพ่นปุ๋ยครับ นี่ครับ เข้ามาอีกเถียงนี้ครับ ส่ำบ้านหลังหนึ่งแหละครับ มีไฟฟ้า มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ พัดลม ตู้เย็น กาน้ำร้อน ห้องน้ำครับ ห้องน้ำก็มีครับ ห้องน้ำคือกันครับ อยู่ในบ้านเลยครับ นี่ครับ นี่เป็นทุ่งนา เบิ่งตู้เย็น ขนม เครื่องมือ เครื่องมือทั่วไป กระติกน้ำมัน โอ้ เครื่องตัดหญ้า หลาย หลายอย่างหลายแนวครับ ส่ำบ้านหลังหนึ่ง คือว่าล่ะ ห้องเก็บอุปกรณ์สำคัญ ล็อก เข้าบ่ได้ซ้ำ มีอู่มาถ้านอนเล่นพร้อม ลองเบิ่งกันนะ นี่ครับ เครื่องเสียง เปิดได้บ่ได้อีกเทื่อหนึ่ง สงสัยสิเปิดบ่ได้ละมั้งครับนี่ โอ้ ฮอด 40 ดีกรี <laughs> สิฮกๆ จักหน่อยนะครับ เถียงนานี่ บ่ค่อยสะอาดคืออยู่ในบ้าน ครับ มาเบิ่งเถียงนี้ครับ มีสองเถียง เถียงนี้ไว้ถ้านอนเล่นครับ เย็นดี มีธงสีฟ้าเย็น ลมเย็น นอนเล่นได้สบาย บรรยากาศ ทำไร่ทำนา บรรยากาศดี ครับ โอ้ ครับผม ต้นไม้ก็พร้อมที่กินได้เลย กกบักยม มะยม อันนี้มันหยังนี่ อันนี้ มะกรูด มะกรูด กล้วยกกพร้าวเต็มเลยครับ ครับผม มะม่วงก็มี ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชม ช่องพริกไทยดำ Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ